สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ มาดามมาชิมซินะคะ และตอนนี้ค่ะอยู่กับอาณาตามตะวันตุมอนค่ะ พิธีกรรายการในวันนี้ค่ะ เทปนี้นะคะเป็นเทปแรกนะคะ ซึ่งเป็นเทปพิเศษที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าเทปนี้นะคะ รายการของเราจะเกิดขึ้นไม่ได้นะคะ ถ้าไม่ได้มีนะคะ นโยบายค่ะจากทางสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ 2 ค่ะ ซึ่งพี่ๆน้องๆของเรานะคะ มีจุดประสงค์ค่ะ ตั้งใจว่าอยากจะจัดรายการนี้ขึ้นมานะคะ ให้แก่ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะได้มาเรียนรู้นะคะ วิธีการทำอาหารค่ะ เพื่อส่งเสริมอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้กับทุกคนค่ะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะอย่างสวยงามเลยใช่ไหมคะ ก็คงจะเป็นอะไรไปไม่ได้ค่ะ นอกจากนะคะ คือน้ำพริกค่ะนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะน้ำพริกของเรานะคะ ก็คือเป็นน้ำพริกนรกปลาย่างนะคะ ซึ่งเป็นน้ำพริกที่สามารถนะคะ รับประทานกับอาหารได้หลากหลายเมนูไม่ว่าจะเป็นผักนะคะ หรือว่าข้าวสวยร้อนๆค่ะ ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปเริ่มเรียนรู้นะคะว่าวิธีกรรมวิธีการทำน้ำพริกของเรานั้นนะคะ มีกระบวนการมีวัตถุดิบใด ๆ บ้างนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเชิญแขกรับเชิญพิเศษของเราทั้งสองท่านค่ะ ขอเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์สุกัญญายิ้มทองหลางนะคะ จากวิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมาค่ะ
สวัสดีค่ะ เอนะคะ ปุญญนุชตันเลิศค่ะ
พี่ไก่คะอยากจะสอบถามค่ะว่ากว่าจะมาเป็นเนี่ยค่ะน้ำพริกนรกปลาย่างถ้วยนี้ได้เนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้างคะ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะก็จะต้องขอแนะนำนะคะวัตถุดิบหลักของเรานะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของปลาย่างนะคะ
ปลาที่ใช้เป็นปลาอะไรคะ
ค่ะก็จะมีในเรื่องของปลาช่อนนาของเรานะคะค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะถ้าเกิดหาปลาช่อนนาไม่ได้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของปลาช่อนทะเลก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะต่อมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของวัตถุดิบตัวหลักๆเลยนะคะในการทำน้ำพริกนะคะก็จะเป็นในเรื่องของพริกนะคะก็จะใช้เป็นพริก เม็ดเล็กนะคะพริกจินดาของเรานี่แหละค่ะเพราะเขาจะให้ในเรื่องของความเผ็ดที่ไม่เผ็ดมากจนเกินไปนะคะต่อมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของพริกชี้ฟ้าเม็ดใหญ่นะคะก่อนที่จะเอามาใช้ก็คือตัดนะคะแล้วก็ เลือกดูด้วยว่าเม็ดตัวนั้นมีการเสียหรือขึ้นราหรือเปล่านะคะแล้วก็ เอามาคั่วนะคะให้หอมเหมือนกันแล้วก็ตัวต่อมานะคะก็คือหอมเจียวนะคะ
ค่ะ
หอมเจียวแล้วก็กระเทียมเจียวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเครื่องปรุงรสนะคะที่ตามมาก็คือน้ำมะขามเปียกนะคะเพื่อจะตัดในเรื่องของ รสชาติที่มันเลี่ยนของน้ำพริกนะคะ ให้มันมีความกลมกล่อมมากขึ้น
ใช้แค่น้ำใช่ไหมคะเราไม่ใช้เนื้อใช่ไหมคะ
ใช้แค่ ค่ะใช้แค่น้ำต่อมานะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ น้ำตาลค่ะ แล้วก็ เกลือนะคะ เราจะใช้เกลือในการปรุงรสนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเกิดเราใช้น้ำปลานะคะ มันก็จะมีลักษณะความคาวนะคะ แล้วก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำพริกนรกเรานะคะ ต้องการในเรื่องของความแห้งนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดเราใช้น้ำปลาเข้าไปนะคะ มันก็จะทำให้น้ำพริกของเรานั้นเกิดแฉะ แล้วก็ต้องใช้เวลาในการคั่วค่อนข้างนานค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือน้ำมันนะคะ น้ำมันที่เราได้จากการเจียวหอมเจียวกระเทียมของเรานะคะ เพราะว่า น้ำมันหอมระเหยที่อยู่ในหอมกระเทียม มันจะ ละลายออกไปอยู่กับน้ำมันนะคะ มันก็จะได้เกิดความหอมในน้ำพริกเรามากขึ้นค่ะ
โอเคค่ะก็จะเห็นว่านะคะในส่วนของวัตถุดิบนั้นนะคะมีไม่มากแล้วก็หาได้ง่ายๆค่ะ
ค่ะ
ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกระบวนการการทำน้ำพริกนรกปลาย่างกันได้เลยค่ะ
ค่ะไปเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะต้องมาโขลกหอมเจียวนะคะโขลกหอมเจียวซะก่อนนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็เทให้ระวังนิดนึงนะคะ เดี๋ยว จะเห็นค่อนข้างปริมาณค่อนข้างเยอะนะคะ แต่เดี๋ยวเมื่อโขลกไปมันก็จะยุบลงเหลือเล็กน้อยนะคะ
โขกเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะคุณเอโขลกเลยค่ะ
ค่ะ
ก็จะให้เป็น ให้ละเอียดนิดนึงค่ะ แต่ก็ไม่ถึงกับละเอียดมากนะคะพอเราโขลกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาส่วนผสมที่ได้ค่ะ ใส่ถ้วยพักไว้ก่อนนะคะ
อืม
แล้วก็จะมาทำโขลกส่วนผสมตัวอื่นๆตามมานะคะ โอ้นะคะ แม่ครัวยกใหม่นะคะ ค่ะ ก็จะได้เป็นหอมเจียวที่เราโขลกไว้พร้อมทำน้ำพริกแล้วนะคะ
โอเค
ต่อมาเราก็จะทำในเรื่องของการโขลกกระเทียมค่ะ แล้วก็โขลกพริกตามลำดับนะคะ แต่ครูจะขออนุญาตนะคะ ในเรื่องของการใช้อุปกรณ์ในเรื่องของ การช่วยนะคะ ในการ
ทุ่นแรงใช่ไหมคะความสะดวกสบายค่ะยุคใหม่นะคะ
ใช่ค่ะเพื่อ ใช่ค่ะ จะได้ทำได้ง่ายขึ้น เผื่อบางทีเราเอาไปประกอบในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ ก็จะสามารถในเรื่องของการลดระยะเวลาในการ ทำตรงนี้ได้ค่ะ
ใช้เป็นเครื่องอะไรนะคะ
เครื่องปั่นผสมอาหารที่บ้านเราปกติก็ได้ค่ะ เป็นโถแบบปั่นแห้งนะคะ ปั่นแห้งที่บ้านหรือว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องปั่นมือเป็นบามิกก็ได้นะคะค่ะ
แบบนี้ ปั่นไหมคะ
ค่ะ
ใช้ตัวไหนคะอาจารย์
เราจะปั่นกระเทียมก่อนเลยนะคะขออนุญาตนะคะ เก็บครกนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวช่วยเก็บโคค่ะ
อาจารย์คะใส่ทั้งหมดเลยเหรอ
ค่ะใส่ทั้งหมดเลยค่ะ
ก็จะเริ่มใส่นะคะกระเทียม
ค่ะ
กระเทียมนะคะ
ค่ะ พอได้เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาส่วนผสมนะคะเข้าเครื่องปั่น นะคะต่อเครื่องผสม นะคะแล้วก็กดทำงานนะคะจะสังเกตว่ามันจะลดการทำงานของเราได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ
แล้วทำไมไม่ปั่นรวมกันไปหมดเลยคะ
ถ้าถามจริงๆนะคะเพราะว่าตัวกระเทียมนะคะครูไม่อยากให้ มันละเอียดมากเกินไปนะคะเพราะเวลาที่เรา เคี้ยวน้ำพริกนะคะเวลาทานน้ำพริกกับข้าวก็จะได้ในเรื่องของ texture ในเรื่องของพวกนี้ด้วยนะคะ นะคะก็จะเอาแค่ความละเอียดแค่เล็กน้อยนะคะ ก็จะ
ปั่นปั่นแล้วก็พักเอาไว้นะคะแยกส่วนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะปั่นแล้วก็แยกส่วนเอาไว้
ก็แยกส่วน
นะคะหลังจากที่เราเตรียมหอมกับกระเทียมเสร็จเรียบร้อยทีนี้เราก็จะมาปั่นพริกนะคะคุณเอค่ะเดี๋ยวคุณเอเป็นผู้ช่วยคุณเลยนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ กดเหมือนเดิมเลยค่ะทำงานเหมือนเดิมนะคะ
กดเลยค่ะ
ใช่ ตรงนี้นะคะมันจะมีปุ่มทำงานนะคะ
ประมาณไหนคะความ
ให้ละเอียดหน่อยค่ะให้ละเอียดหน่อยละเอียดกว่าพริกละเอียดกว่าตัวหอมนะคะกับกระเทียมนะคะ ค่ะเราก็ ปั่นให้สักครู่นะคะแล้วก็สังเกตว่าพริกเริ่มละเอียดแล้วนะคะ ก็น่าจะได้แล้วนะคะคุณเอค่ะโอเคค่ะ
เปิดเลยไหมคะ
ค่ะเปิดเลยค่ะ
ได้พริกแล้วนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะส่วนผสมทุกอย่างนะคะของเราก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาทำการปรุงน้ำพริกของเรานะคะต่อกัน ก่อนอื่นเลยนะคะก็จะขอแนะนำนะคะก็คือเอาน้ำมันนะคะใส่ในกระทะเราก็จะต้องตั้งไฟให้ร้อนซะก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เทส่วนผสมของน้ำมันลงไปเลยนะคะจะสังเกตเป็นน้ำมันที่เราใช้เจียวหอมเจียวกระเทียมของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
มันจะมีความหอมของมันอยู่แล้วนะคะ
ค่ะอันนี้ได้หรือยังคะอาจารย์
โอเคค่ะเริ่มร้อนแล้วนะคะเราก็จะตามด้วยน้ำตาลนะคะน้ำตาลก็น้ำตาลทรายนะคะ
ความร้อน ค่ะค่ะ น้ำตาลค่ะ ค่ะ
ถามว่าบางทีใช้น้ำตาลปี๊บได้ไหมนะคะน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายความหวานก็จะแตกต่างกันแต่ถามว่าในกรณีที่บ้านเราไม่มีนะคะก็สามารถใช้ได้นะคะแต่ขอให้เพิ่มปริมาณของน้ำตาลปี๊บขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตามด้วยเกลือนะคะเกลือก็ใช้เป็นเกลือไทยนะคะแต่ถ้าเกิดจะเปลี่ยนเป็นเกลือฝรั่งนะคะคุณเอค่ะ
ค่ะ ได้ไหมคะอาจารย์
ก็สามารถได้ค่ะได้เหมือนกันแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของความเค็มนะคะก็คือให้ลดปริมาณลงหน่อยนะคะ
ค่ะ ความเค็มค่ะ อันนี้เราต้องกวนส่วนผสมตรงนี้ให้ละลายละเอียด่
ใช ค่ะ
นะคะ โอเค
การ เติมเราจะเติมความเปรี้ยวลงไปเลยนะคะแล้วทีนี้เราก็จะทำการเคี่ยวนะคะ
ค่ะ
ความเปรี้ยวก็จะได้จากน้ำมะขามเปียกนะคะ
เคี่ยว ค่ะเคี่ยวไปใช้เวลานานขนาดไหนคะอาจารย์
ก็จะสังเกตดูนะคะให้ลักษณะ
ค่ะ
ที่ น้ำผัดของเราให้มีเวลาให้เดือดเดือดเป็นเม็ดเล็กๆนะคะแล้วก็ตักขึ้นมาก็จะมีความเหนียวหน่อยนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ทีนี้นะคะพอ สังเกตว่าน้ำเคี่ยวเรานะคะก็จะเดือดเป็นเม็ดเล็กๆนะคะทั่วแล้วนะคะแล้วก็จะมีลักษณะคือสังเกตด้วยตาเราก็จะเห็นความข้นนะคะส่วนผสมก็ละลายไปหมดแล้วนะคะน้องฮาน่าค่ะ
สี่ โอเคค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ทีนี้เราก็จะมาใส่ในเรื่องของ ปลานะคะปลาช่อนที่เรา
ปลา โขลกแล้ว
โขลกเอาไว้นะคะใส่ลงไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ หอมปลามากเลยค่ะอาจารย์
ค่ะพอ
เริ่มแบบน่าทานแล้วนะคะอาจารย์
ค่ะ พอเราใส่ปลาลงไปนะคะก็
ค่ะ
คั่วส่วนผสมพอเข้ากันเสร็จแล้วนะคะเราก็จะตามด้วยส่วนผสมที่เหลือทั้งหมดเลยนะคะก็คือในเรื่องของ
ค่ะค่ะ ใส่พร้อมกันเลยเหรอคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันระวังหน่อยนะคะ
โอเคค่ะอันนี้ก็คือเป็นพริกนะคะ
ตอนนี้เป็นพริกนะคะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ อะไรคะหอมเจียวที่เราเตรียมไว้นะคะก็ใส่ลงไปแล้วก็จะใช้เวลาการ
หอมเจีย ว ค่ะ ผัดนาน
คั่วหรือการผัดค่ะให้เข้ากันให้ส่วนผสมเข้ากันทั้งหมดก็จะกดๆบ้างบี้ๆบ้างนะคะค่ะค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะคะ คุณเอสงสัยไหมคะ
สงสัยค่ะ
ว่าเมื่อไหร่เราจะได้ที่สักทีนะคะ
ค่ะได้
ก็คือ คั่วไปนะคะไม่ให้น้ำพริกมันจับตัวกันเป็นก้อนนะคะให้ส่วนผสมนะคะมันกระจายออกที่เป็นเกาะเป็นก้อนๆนะคะให้เข้ากันให้หมดเลย
อ๋อค่ะ ค่ะ ก็คือไม่ให้เป็นก้อนนะคะอาจารย์ให้มันร่วนนะคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ยิ่งคั่วนานนะคะเนื้อปลาเราก็ยิ่งจะฟูนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ได้ความหอมนะคะ
ค่ะ
ในการคั่วตรงนี้ด้วยนะคะน้องฮาน่า
อ๋อก็คือคั่วให้ส่วนผสมมันแห้งมันร่วนหมดเลยใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะเป็นไงคะพอได้กินแล้วเป็นไงคะ
หอมไหมคะ
อยากทานข้าวขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมคะ
อันนี้คือได้แล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ เริ่มแห้งแล้วนะคะแห้งแล้วนะคะก็จะมีความฟูนะคะความฟูจากเนื้อปลานะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะหอมน่าทานมากเลยค่ะ <giggles>
ค่ะ นะคะก็อาจจะสังเกตว่านะคะส่วนผสมทั้งหมดนะคะของเราตอนนี้ก็เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่เราจะเอาปลาเล็กปลาน้อยนะคะ
ค่ะ
ที่เราเตรียมไว้นะคะใส่ลงไปในน้ำพริกเราก็จะต้องพักน้ำพริกตัวนี้ให้เย็นซะก่อน
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะเพราะว่านะคะความร้อนนะคะเมื่อไปโดนของกรอบที่เราเตรียมไว้นะคะมันจะมีในเรื่องของการดูดความชื้นนะคะ
ค่ะ มันจะทำ อ๋อค่ะ
เราก็ต้องพักตัวน้ำพริกของเราให้เย็นซะก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่น้ำพริกของเราเย็นแล้วทำยังไงต่อคะพี่ไก่
ค่ะทีนี้นะคะเราก็จะเอาส่วนผสมของปลาเล็กปลาน้อยนะคะแล้วก็เพิ่มความหอมด้วยหอมเจียวของเรานะคะ เพื่อให้ น้ำพริกของเรามี texture เพิ่มมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
เวลาเคี้ยวก็จะได้มีความกรุบกรอบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มในเรื่องของโปรตีนในอาหารเข้าไปด้วยคลุกเคล้าให้เข้ากัน
เข้ากัน
น่าทานมากเลยนะคะอาจารย์
นะคะ ใช่ไหมคะ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ในช่วงยุคนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ยิ่งเป็นสินค้าออนไลน์เป็นไงคะตอนนี้นะคะ ช่องทางการขายก็มีให้เลือกหลากหลายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ในยุคโควิดนะคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
ที่ของเราเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราปรุงน้ำพริกนรกปลาเล็กปลาน้อยหรือปลาแห้งของเราเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำการจัดเสิร์ฟนะคะ คู่กับผักต้มแล้วก็ผักสดของเรานะคะ
นอกจากรับประทานกับผักต้มผักสดแล้วเนี่ยสามารถทำรับประทานควบคู่กับอะไรได้อีกบ้างคะที่จะทำให้แบบรสชาติกลมกล่อมเข้ากันนะคะ
ค่ะ นอกจากผักต้มผักสดที่เรามีแล้วนะคะ เราก็จะสามารถทานคู่กับไข่ต้มนะคะ ไข่เจียวนะคะเสิร์ฟมาคู่กับข้าวร้อนๆนะคะ ก็ถือว่าลงตัวเลยทีเดียวนะคะ น้องฮาน่าคุณเอค่ะ
โอ้
ค่ะ
ก็ถึงช่วงที่รอคอยมานานแล้วนะคะก็คือเดี๋ยวหลังจากที่เราได้น้ำพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดีกว่าค่ะค่ะพี่เอเดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสนะคะเพื่อ
ค่ะ ขออนุญาต ค่ะ
ทำการชิมลิ้มลองรสชาติน้ำพริกนรกของเราในวันนี้ค่ะได้เลยค่ะค่ะ
ชิม ค่ะขออนุญาตนะคะ
เลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
อืมเยี่ยมเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ
รสชาติแบบว่าเนื้อ
กลมกล่อมค่ะ
เข้มข้นนะคะเผ็ดกำลังดีนะคะแล้วก็มีความ
ค่ะ ค่ะ
ครันชี่นะคะในตัวของปลาย่างด้วยนะคะกรุบกรอบนะคะเดี๋ยวยังไงวันนี้นะคะฐานนี้พิธีกรขอรับผิดชอบต่อนะคะจองทั้งหมดเลยแล้วกันนะคะเนี่ยค่ะน่าทานมากสีสันสวยงามนะคะแล้วก็เป็นน้ำพริกที่สามารถทำได้ทุกบ้านทุกครัวเรือนนะคะเพราะว่าวัตถุดิบนะคะไม่ได้ใช้อะไรมากมายนะคะแล้วก็กลับมาวิธีการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการมาดามมาชิมซินะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่ไก่นะคะที่มาให้ความรู้นะคะในการทำน้ำพริกในวันนี้แล้วก็พี่เอนะคะที่เป็นตัวแทนนะคะของผู้ชมทางบ้านค่ะมาร่วมเรียนรู้กับเราว่าการทำน้ำพริกนั้นยากหรือเปล่าค่ะและนอกจากแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะคะอยากจะขอขอบคุณสถานที่แห่งนี้ค่ะนะคะอุทยานการเรียนรู้
ค่ะ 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 ง่าย ดีเลยค่ะยินดี
SR Park ค่ะที่กองทัพภาคที่2จังหวัดนครราชสีมาค่ะต้องขอขอบพระคุณมากๆด้วยค่ะ วันนี้ค่ะ หิวแล้วค่ะนะคะ <laughs> สำหรับใครนะคะที่อยากจะแนะนำนะคะ ให้เราไปชวนชิมนะคะ ชวนชมหรือชวนช็อปนะคะ สามารถติดต่อแนะนำนะคะ เข้ามาทาง Facebook Fanpage นะคะ สมาคมแม่บ้านทหารบกค่ะ สาขากองทัพภาคที่ 2 นะคะ ซึ่งเราก็ยินดีนะคะที่จะพาทุกท่านนะคะ ไปชมนะคะ ไปชิมนะคะ เมนูต่างๆ ใหม่ ๆ อีกมากมายค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาก็หมดลงแล้วค่ะ เดี๋ยวพวกเราทั้ง 3 คนนะคะ จะขออนุญาตลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
มันก็ดีตรงที่มันแบบมันไม่
สี่ขึ้นไปอีกสี่ขึ้นไปอีก